กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะมาพบกับผมในปอน CrazyNight Studio นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Stranded Deep นะฮะโอเคนะฮะวันเกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเค เครื่องบินแม่งอรูอราจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย แผ่นดินไหวอ๋อไม่ใช่อยู่บนเครื่องบินนี่หว่า เจอกับโน้ตบุ๊กโง่ๆ <laughs> ขวดไวน์ขวดหนึ่ง กับบุหรี่อ้าวตัวละครแม่งสูบบุหรี่ด้วยโอ้โหเป็นมะเร็งตายพอดีนะฮะสูบไปกี่มวนวะนั่นน่ะ โอ้โหเป็น10มวนเลยเฮีย <laughs> คำหยาบคายสักนิดนึงโอ้โห sorry ด้วยนะครับ หนังสือพิมพ์ อ่านอะไรวะอ่านไม่ออก เดี๋ยว ดูดิเดินทางไปไหน โอ้ สามเหลี่ยมเบรบิวดาหรือเปล่าวะ เหมือนจะไปที่ญี่ปุ่นบ่ <laughs> เช็ดมือแป๊บ อ๋อนึกว่าผ้าวะ ไม่นึกว่าผ้า ขวดไวน์ เอาไว้ทำอะไรค็อกเทล ค็อกเทลนี่มัน
ฉันขอเด้าได้ไหม เย่ก็ชอบท่อนเนี้ยฉันกำลังขอร้องให้เธอถอดเกงใน
อ๋อไม่ใช่ละ โอเค มาทำน้ำมะนาว ใช่เลยใช่เลยรออะไร จะกินอ๋อกินไม่ได้จะบอกอ๋อมีไฟแช็กเหรอ โอ้จุดไฟ เหลืองอร่าม กด E เหรอ เอาค็อกเทลอ้าวเอาไฟกูหายไปไหนวะ งับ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  อร่อยกลมกล่อม เราจะไปถามยามกันนะ คุณยามอ๋อยามวะ โอ้กัปตันนี่เราจะไปไหนกันหรือท่าน โอ้เราจะพานายไปทิ้งเกาะแห่งหนึ่งนะ จริงเหรอครับโอ้โห ไอ้บ้า จะมาทิ้งผมทำไมไอ้บ้าพาไปเที่ยวดิเฮ้อ เอามานั่งเฉย ดูรอบๆสิ
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดรัดเข็มขัดให้แน่นๆด้วยนะครับ
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียแม่งเฮ้ยแม่งเครื่องบินตกโอ้ยเฮียอะไรวะโอ้ยไอ้บ้ากูจะตายไม่หาไหมเนี่ยโน้ตบุ๊กกูบินไปแล้วโอ้โห แม่งเหลือแต่ปากกาโง่ๆหนึ่งอันโอ้ยเย้ย โอ้พระเจ้าจง จุงเลย จุงเลยอ้าวอยู่ในน้ำเฉย โอ้โหมีอะไรมั่งเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย โอ้ชิตอ้าวจอก็หายพังหมด อะไรวะเนี่ย ยามเอายามแม่งเลือดออกแล้วยามแม่งเลือดไหลแม่งไหลอะ โหโทรศัพท์จิบแป๊บ iPhone บ่ ไม่ใช่ iPhone ละ ฮึบ โอ้ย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 แม่งชิบหายไววอดอ้าวตื่นเช้ามาแม่ง แล้วเครื่องบินเศษซากเครื่องบินเกาะทั้งหลายแหล่ จวบเกาะโง่ๆหนึ่งอัน อ้าวไม้พาย เชดเก้ไม้พายพายแป๊บ แปด ไปที่เกาะนั้นก่อน <laughs> จัดการซะหน่อยเด้ อ้าว อ้าว อ่านไปเรื่อยๆก่อนนะจังหวะนี้ โอ้โห สุดยอด ตึบตึบอ้าว แม่ง พายบนบกได้ด้วยโคตรอีพิกอะ สุดยอดโคตรสุดยอดนะ โอ้โหแม่ง โอเค วางไม้พาย หินเจอหินเจอหินมีอะไรเก็บหมดมีอะไรเก็บหมดนะฮะมีอะไรเก็บหมด งับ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  อะไรวะ ต้นยูก้าอะไรสักอย่าง อะไรวะ อือหือดังปลอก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  เก็บก่อนเก็บก่อน มีอะไรมั่งดูดิ เอาทิ้งมีดทำไมวะเนี่ย เอามา โยน เห็นว่าแบบคราฟของอะไรอย่างงี้ได้ด้วย โยน คราฟเป็นอะไรโอ้ชิต มีขวานด้วย ขวดน้ำขวานขวาน ไหนข้างบนมีอะไรวะ โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไปที่อื่นต่อดีกว่า มีไม้เลยด้วย เกมนี้แม่งโอ้ สุดยอดสุดยอด มีหิน ไปไปเราไปหาที่กันวิ่งแป๊บผมนี่วิ่งเลยอ้าว ทำไมเห็นแต่ขวานวะ เฮ้ยเงากูอะ เงากู เจอร็อก
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it to the
ไอ้บ้ามันไม่ใช่ละ โอ้แล้วมาเจอกับแท่นหินนะมาเจอกับแท่นหิน ปีนแป๊บ ไหน โอ้ no นี่ไอ้ เกาะของข้าใครอย่าแตะกับท้องฟ้า โอ้วันนี้มันลอยละลิงติงตริงเต็งเต็งตะเรงอ๋อไม่ใช่ละ ตอนนี้งานของเราก็คือแบบต้องสร้างอะไรสักอย่างบ้าง เพื่อเอาตัวรอดสักนิดนึงมันมีอะไรให้เอาตัวรอดบ้างวะ เอิ่ม นี่ต้นไร potato เชดเค potato เก็บก่อนเลยผมนี่เก็บก่อนเลยครับ มันเดียวทีนี้ ต้นมะพร้าวอันเนี้ย แต่ไม่มีลูกมะพร้าวอะไรวะ ต้นไหนมีลูกมีมะพร้าวมั่งเช็ดเคต้นมีนี้มีขึ้นไปสำรวจแป๊บ ไหนไหน ตึ๊บ เด็ด เด็ด เอ้ยเด็ดเช็ดเคมะพร้าว เฮ้ยไม่ได้จะเอา อ่ะ โอ้โหไม่ ปลอก ปึก ปึก ปลุก ปอกโอ้โหไม่งเสียงคนน่ารักเลยแตกแตกแตก <laughs> น่ารักสัส อือหืออือหือ อะไรจะน่ากินขนาดนี้ โอ้แม่เจ้าอะไรวะทำไมเก็บไม่ได้ อ๋อของเต็ม วางแป๊บ วางให้หมดเลย วางวางวาง มันฝรั่งเอาไปตรงนี้ เชือกเอาไว้ตรงนี้ไปเลย ตอนนี้ยังไม่ค่อยเก็บ แบบไม่ต้องการอะไรที ตอนนี้นี่ต้อง มะพร้าวก่อนเลยไหนลอง ผมนี่ท้องร้องไอ้บ้าเล่นเกมยังท้องร้องสุดยอดโอ้ย อ้าวสุดยอดไปเลย โอ้โห โอเคถึงเวลาแล้วว่าเราต้อง ฟันต้นไม้ สักหน่อยแตบ แตบ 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 แตบเผื่อเอาไปคราฟอะไรได้บ้าง โอ้โหมะพร้าวนี่หล่นมาเพียบเลย เอาใหม่เอาใหม่ ประ ตึก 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 ดูท่าจากตอนฟันโอ้โหเห็นแต่ขวานเหมือนฉันเป็นวิญญาณ ที่มันทรมาน โอ้ <laughs> โอ้แม่เจ้า อะไรเนี่ย โอ้โหได้แล้ว เยอะแยะตะแปะไก่ มีแมวด้วยหรือเปล่าวะไม่เกี่ยวเลยไอ้บ้า <laughs> โอ้เจอกองไม้แล้วอย่างนี้มันต้อง จับวางแม่งก่อนเลยตึบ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  hunter อะไรวะแคมป์ไฟเชดเควันนี้มีแคมป์ไฟได้แคมป์ไฟแล้วเว้ย ได้แคมป์ไฟแล้ว โอ้โหมาเลยจุดก่อนเลยนะ แคมป์ไฟร้อนไหมวะ ร้อนไหม โอ้โห อยู่ใต้ไฟ ไม่เป็นไรเลย <laughs> เดี๋ยว ทำไม มันฝรั่งมันตั้งต่อกันวะ <laughs> มันฝรั่งมันตั้งต่อกันอะ โคตรจะแบบ ผลงานโคตรดี <laughs> มีอะไรให้ทำอีกมั่ง กินน้ำแป๊บ อึบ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  โอเค วันนี้ก็เพื่อแนะนำนะฮะ การมีชีวิตรอดของ กับผม ตึ้ง โอเค part หน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ บ๊ายบาย